เรื่องที่ดีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพระโชคดี เพราะพระท่านเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งไงคะคุณ
รางวัลที่หนึ่งเลยนะ
อื
อ่า
มนะคะ อยากดูไหมคะว่าวันนี้เลขออกอะไรนะคะ
อ่ะปาดูกันหน่อยสิ
อ่ะเลขที่ออกนี่เลยค่ะ รางวัลที่หนึ่งหกสามแปดหกแปดสี่นะคะ แล้วก็เลขท้ายสองตัวเนี่ยหกสอง
อ่า
แต่มีคนโชคดีเยอะนะ แล้วก็มีคนที่โชคไม่ดี
ใช่ใช่
แล้วก็มีคนที่ไม่ได้โชคอะไรกับเขาด้วยเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน
ก็เยอะ
<laughs> คือไม่ถูกอะไรเลย
ใช่ค่ะก็ดูนะคะ
อ่า
ก็ตรวจกันตามหน้าจอนี่เลยก็ได้ค่ะ บางคนเนี่ยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่กับมือแล้วไม่รู้จะตรวจที่ไหนเนี่ยอะ
อ่ะมาดูตอนนี้กันแล้วกัน
ค้างไปดูตอนนี้กันเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย พระท่านโชคดี พระท่านอยู่ที่วัดชีผ้าขาวที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเนาะๆหกล้านบาทนะคะ
นี่ นี่นี่
นี่เลยค่ะ พระท่านก็โชว์นะคะที่ถูกรางวัลนี้นะคะ
เน็ตอยู่ในห้องห้องกระจก
ชื่อว่าพระปวิตรเตชะพโลนะคะ เป็นพระลูกวัดนะคะ ท่านบอกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจริง
อายไม่มาหรอกออย สอนมาออยเขาฉลอง
ๆแล้วก็นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มาให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย นี่อ่า
อ่าโดยพระท่านเล่าให้ฟังบอกว่าปกติก็จะซื้ออยู่แล้วนะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่เนี่ยซื้อประมาณสิบคู่ท่านบอกท่านต้องการอุดหนุนรัฐบาล
อืม
งวดนี้ที่ซื้อเนี่ยไปเสี่ยงเซียมซีที่แม่สักทองนะครับอยู่ในวัดนี่แหละได้เลขแปดสี่มาตอนแรกจะไปหาเจ็ดแปดสี่ตั้งใจไปหาเจ็ดแปดสี่ไม่มีแม่ค้าบอกมีแต่หกแปดสี่แล้วก็เลยซื้อมาแล้วสุดท้ายก็ถูกรางวัลซะด้วย
ก็ดวงคนจะถูกอะเนาะ
อ่า
ค่ะ
ผมไปเขย่าติ้วที่เจ้าแม่สักทองต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ได้มาเลขแปดสี่และใจเราก็ชอบอยู่แล้วแปดสี่อายุพระราชินี จะตั้งใจจะซื้อเจ็ดแปดสี่ทีนี้แม่ค้าก็บอกว่าหลวงพี่เจ็ดแปดสี่ไม่มีหรอกหวยดังแปดหนึ่งสองไม่มีหรอก ก็มีหกแปดสี่เอาไหมผมก็บอกเอามาโดยนิสัยที่ว่าเราชอบช่วยเหลือรัฐบาล
อา
ชอบซื้อลอตเตอรี่
อา
ก็ซื้อทุกงวดอะเก้าคู่สิบคู่งวดนี้ซื้อมาทั้งหมดสิบคู่เลขนี้มีคู่เดียวก็ซื้อคะคู่ผมจะเล่นแบบคือชอบไหนเลขก็ซื้อชอบเลขไหนก็ซื้อชอบเลขไหนก็ซื้อ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาโดนรางวัลที่หนึ่ง
อ่าพระท่านก็บอกนะคะว่าเงินรางวัลหกล้านเนี่ยจะนำไปสร้างบ้านให้โยมแม่นะคะ แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูกชายด้วย
อ
แล้วก็จะนำเงินืส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยสมทบในพิธีพระราชทานเพลิงศพอดีตเจ้าอาวาสที่จะจัดขึ้นปีหน้านี้นะคะ
ม
นี่ยังไม่นับรวมอีกหลายหลายท่านที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ อย่างเช่นที่ชาวนาที่ร้อยเอ็ดเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบเนี่ย
จ้ะ อืม
รับไปสิบแปดล้านนะเออค่ะก็โชคดีนะคะ
โอ้ยตายนึกไม่ถูกเลยทีเดียว
ก็
อ่ะ
ก็ยินดีด้วย
ใช่